สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยในรายวิชาวิทยาการคำนวณ2ว32181นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่7นะครับ ในส่วนของบทที่3ประมวลผลข้อมูลนะครับ สำหรับการประมวลผลข้อมูลคืออะไรนะครับผมการประมวลผลข้อมูลก็คือกระบวนการต่างๆที่กระทำกับข้อมูลเพื่อ ที่สามารถนำผลลัพธ์ที่ได้นะครับไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผมซึ่งขั้นตอนในการประมวลผลข้อมูลนะครับก็จะประยุกต์ใช้ระหว่าง คอมพิวเตอร์แล้วก็คณิตศาสตร์สถิติมารวมกันนะครับเพื่อใช้วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนั่นเองนะครับ ในส่วนของการทำเข้าใจในวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเลยนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรเนาะเราต้องรู้วัตถุประสงค์ของการกระทำนั้นๆนะครับ ซึ่ง ในการประมวลผลข้อมูลเราต้องรู้ว่า ก่อนที่เราจะประมวลผลนะครับเราต้องการนำข้อมูลนั้นไปใช้อะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจะเป็นการเพิ่มยอดขายกับสินค้า การหากลุ่มเป้าหมายหรือว่าการทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งการเก็บข้อมูลนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลก็จะมี หลักๆ ประเภทใหญ่ๆก็คือการเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมิแล้วก็การเก็บข้อมูลแบบทุติยภูมินะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมาพูดถึงการเก็บรวบรวมแบบปฐมภูมินะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือการเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมิก็คือเราไปเก็บเองนะยกตัวอย่างเช่นการสัมภาษณ์ การสังเกต การทดลองการสอบถามอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะเป็นการเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมินะครับ ส่วนการเก็บข้อมูลแบบทุติยภูมิก็คือการ ไป นะครับผมไปขอจากแหล่งอื่นหรือไป หาจากแหล่งอื่นมาที่เขารวบรวมไว้แล้วนะครับผมซึ่งหลักการนะครับในการไป ขอใช้ข้อมูลจากคนอื่นนะครับหนึ่งเลยเราต้องพิจารณาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับ หรือว่าหน่วยงานหรือบุคคลที่มีความเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็สองเลยก็ต้องเก็บ รวบรวมข้อมูลมาจากหลายๆแหล่งนะครับเพื่อเปรียบเทียบความถูกต้องนะของข้อมูลนะครับ แล้วก็3พิจารณาว่าข้อมูลที่ได้นั้น เป็นข้อเท็จจริงหรือไม่นะครับเราก็ต้อง มาวิเคราะห์กันในส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่4ก็คือ ข้อมูลการสำรวจกลุ่มตัวอย่างควรผ่านการวิเคราะห์ทางสถิติมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลประเภททุติยภูมินะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับก็คืออยากเป็นอินฟูต้องรู้วิทยาการคำนวณนะครับ กิจกรรมของเราก็คือให้นักเรียนนะครับจัดทำ วิดีโอสั้นนะครับจากนั้นไป โพสต์ในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับโดยใช้ Account หรือว่าบัญชีของตัวเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็ต้องห้ามขัดต่อพรบคอมพิวเตอร์นะครับ โป๊เปลือยอนาจารการพนันความรุนแรงนะครับสิ่งเสพติดตัวนี้ไม่นะครับไม่นะ ซึ่งให้ส่งในสัปดาห์หน้านะครับ เราจะเอาข้อมูลTikTok ของพวกเราเนี่ยที่เราไปโพสต์นะครับแล้วเราจะมีสถิติ ผู้ใช้ของ Account นั้นๆนำข้อมูลตัวนั้นมาวิเคราะห์ในงานชิ้นใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมีเครื่องมือที่ช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ที่ทันสมัยนะครับ real time ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถ รวบรวมได้ทุกที่เลยสร้างครั้งเดียวแต่ใช้ได้ตลอดไปนะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็คือ Google Form นะครับ Google Form ก็เป็นบริการหนึ่งของ Google นะครับ ที่ช่วยให้เราสามารถทำแบบสอบถามทำแบบทดสอบ ออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งการสร้าง Google Form นะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องเข้าสู่ Gmail หรือ Account ของ Google ก่อนนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ฟอร์มนะครับ เมื่อเข้าฟอร์มแล้วเขาก็จะมี template นะครับให้เราเลือกเราก็เลือกเป็นค่าว่างก็แล้วกันนะครับเพื่อเราสามารถดีไซน์ออกแบบได้ตามใจเราเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเข้าสู่หน้าต่างฟอร์มแล้วนะครับก็สามารถตั้งชื่อแบบฟอร์มหรือใส่คำอธิบายได้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับซึ่งการตั้งชื่อนะครับความสอดคล้องกับแบบสอบถามหรือแบบทดสอบของเรานะครับ เพื่อให้ผู้ทำแบบสอบถามหรือแบบทดสอบง่ายแล้วก็เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นในการสร้างคำถามนะครับ เครื่องมือในการสร้างคำถามของเรานะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด8เครื่องมือหรือ8จุดหลักๆนะครับ จุดที่1ก็จะเป็นคำถามกรอกคำถามลงในค่าว่างเลยนะครับ จากนั้น จุดที่2นะครับเราก็สามารถเพิ่มคำถามได้นะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นการ เลือกฟอร์มจากผู้ใช้ที่มีอยู่แล้วนะครับ เช่นเรามีฟอร์มอยู่แล้วเราก็เลือกแล้วก็ Import เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนที่ 4 จะเป็นการเพิ่มรายละเอียดของฟอร์มนะครับ ส่วนที่ 5 จะเป็นการเพิ่มรูปภาพนะครับแล้วก็ส่วนที่ 6 ก็จะเป็นการเพิ่มวิดีโอในฟอร์มนั้นๆนะครับ ส่วนที่ 7 จะเป็นการเพิ่มฟอร์มเป็นส่วนต่างๆนะครับเราจะเคยเห็นเนาะส่วนแรกข้อมูลส่วนตัวนะครับส่วนที่ 2 เป็นคำถามอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่ 8 ก็เป็นการทำสำเนารายการซ้ำฟอร์มนั้นๆนะครับ ส่วนที่ 9 จะเป็นการลบนะครับ และก็ส่วนที่ 10 จะเป็นการจำเป็นนะครับ ถ้าเรากดจำเป็นนะครับ ผู้ตอบแบบฟอร์มของเรานะครับ จะต้องตอบ คำถามข้อนั้นๆนะครับถึงจะส่งแบบฟอร์มได้นะครับ ก็คือต้องทำข้อนั้นนะครับ ถ้าจำเป็นเนาะ แล้วก็ 11 ก็จะเป็นจุด 3 จุดเนาะจะเป็นการเพิ่มเติม เช่นคำอธิบาย ไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบแล้วก็สลับตัวเลือกตัวนี้จะ ใช้ในส่วนของการทำแบบทดสอบนะครับ ทีนี้เรามาดูการกำหนดลักษณะคำตอบดูบ้างนะครับ ซึ่งการเลือกลักษณะคำตอบก็จะมีหลายรูปแบบเช่นกันนะครับ รูปแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นคำตอบสั้นๆเนาะก็จะมี ลักษณะสัญลักษณ์ก็จะเป็นการขีด 2 เส้นนะครับ เส้นหนึ่งยาวและเส้นหนึ่งสั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของคำตอบในส่วนของรูปแบบ การตอบแบบสั้นๆนะคำตอบสั้นๆเนาะ คำตอบที่ 2 จะเป็นย่อหน้า ย่อหน้าจะมีอยู่ด้วยกัน 4 เส้นนะครับ 3 เส้นยาวเท่ากัน และก็ 1 เส้นสั้นนะครับ ซึ่งสามารถพิมพ์ตอบได้ยาวเป็น 1 ย่อหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนข้อที่ 3 จะเป็นหลายตัวเลือก หลายตัวเลือกก็คือ มีวงกลมซ้อนกันนะครับ วงกลมด้านนอก แล้วก็มีวงกลมด้านในที่เป็นวงกลมทึบนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้หลายตัวเลือกนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นช่องทำเครื่องหมาย ช่องทำเครื่องหมายก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีติ๊กถูกนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นเลื่อนลง เลื่อนลงก็จะเป็น ให้เราเลือกเนาะว่าจะต้องเลือกอะไรโซแต่งงานนะครับเป็นตัวอย่างเนาะ ส่วนที่ 6 ก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์นะครับ ซึ่งในการอัปโหลดไฟล์เราต้องทำการ อนุญาตนะครับในการสร้างไฟล์อัปโหลดไฟล์ลงที่ Google Drive ของเรานะครับ ส่วนที่7ก็จะเป็นคำตอบแบบสเกลเชิงเส้นนะครับสเกลเชิงเส้น ส่วนที่ 8 ก็จะเป็นแบบ grid หลายตัวเลือกหลายหัวข้อนะครับ แบบ grid ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบที่ 9 เป็นช่องให้เลือกนะครับ ส่วนที่ 10 ก็จะเป็นการใส่วันที่นะครับ วันเดือนปีเวลานะครับ ส่วนที่ 11นะเป็นเวลานะครับ จะเป็นรูปนาฬิกาเนาะ แล้วก็การปรับแต่งธีมนะครับ การปรับแต่งธีมนะครับ เราก็จะไปที่ด้านขวาบนของฟอร์มนะครับ จะเป็นรูปจานสีอยู่นะครับ ซึ่งการปรับแต่งธีมก็จะเป็นการปรับใส่ รูปภาพส่วนหัวนะครับ การกำหนดสีธีมเนาะสีพื้นหลังแล้วก็รูปแบบตัวอักษรหรือว่าเป็นฟอนต์นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนังสือเรียน รายวิชา พื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณม.5 ของอักษรเจริญทัศน์นะครับสำหรับ หัวข้อในวีคที่ 7 ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ